ลูกชาย อีกหนึ่งคนครับถาวร พรทวีรับบทบาทเป็นตุ้มเมง เสมอแอนรับบทบาทเป็นตุ้มมงขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ความเฮฮาตั้งแต่ฉากนี้เป็นต้นไปครับ สองดวงดาวตลกตีเส้นตุ้มมงตุ้มเมงลูกของขุนพลเลิงชัยกับกาวินครับ
พี่ถามมึงหนูหักแล้ว
ไม่หักซ่อมได้อะ
เพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้เองอะ
วันนี้เล่นเป็นเด็กนะ
พี่ครับ มันเล่นเป็นเด็กนะครับพี่
วันนี้ดีใจมากเลยได้มาเล่นที่เนี่ย
ใช่ครับ
โอ้สอยดาวของดีงั้นเลยอ่ะ
พี่ไปสอยไม่ยัง
โอ้ยไม่ว่าจะเป็นพัดลมตู้เย็นโทรทัศน์
อ่า
โอ้ยน่ะเยอะแยะหมดกูสอยไปห้าร้อย
ได้ทีวีตู้เย็นน่ะ
ห้าร้อยนี่พัดลมตู้เย็น
อ่า
ทีวี
ของพี่
ของเขาของกูได้น้ำส้ม
จริงปะเนี่ย
แฟบนี่กูกลายเป็นผู้ประสบภัยทันทีเลยอ่ะ
อย่าไปคิดอะไรมากคิดว่าทำบุญกับทางวัด
อ่า
อ่าไปรับเบี้ยยังชีพก่อนแก
อ่าต้องขอบคุณน้องนัตตี้เดอะคอมเมดี้ด้วย
ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ขอบคุณน้องชายด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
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 เดี๋ยวชมในท้องเรื่องรักต่างแดนกัน
พี่เมิร์ฟ
อะไร
พี่เมิร์ฟ พี่คนนี้เขาเป็นตุ๊ดใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วมั้งเดินตูดบิดอย่างนั้นอะ
เซลเล่นนะครับผมพี่ชายพี่ชาย ฝากไว้ด้วย ช่วยกันเชียร์ดัง
ร้อง ร้องให้แม่ฟังดีกว่า
ได้ครับพี่
พี่ชนรับร้องให้หนูหน่อย
ยังเป็นเด็กทั้งคู่
ผมชื่อตุ้มมง
ผมชื่อตุ้มเม้ง
แต่งตัวสวยเชง
เฉิดชาย
แม่ชื่อกาวิล
พ่อชื่อเหลิงชัย
ชีวิตสดใส
ไม่มองสี
หนูโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับพี่น้อง
จะได้เที่ยวซ่องสักที
ขอบคุณครับ
ที่ ขอบคุณรางวัลน้ำใจมอบให้กระดาวตลกเสมอแอนครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
จ้ะ
ขอบพระคุณครับประดาวตลกถาวร พรทวีนะครับ
หนูจะเอาไปซื้อนมกินเพราะว่าตั้งแต่เช้า
ขอบคุณครับ
ยังไม่ได้กินนมเลย อะ
ใครครับ
ไปรับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ จ้ะ จับมาแบ่งกัน
ที่มีมอบให้กับเราสองคน
แบ่งกัน
แบ่งกัน มึงฝากไว้ที่กูก่อนเลย
ไม่ได้ฝากไว้ที่มึงเดี๋ยวมึงไม่ให้กู
ขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณคุณแม่ด้วย
ขอบคุณคุณแม่ชาววังน้อย
ครับครับขอบคุณ
เมิร์ฟรับรางวัลจากคุณแม่ด้วยขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ให้ร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณครับ
เมิร์ฟแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปพี่เขาขอถ่ายรูป
ไหนใครใครถ่าย
เร็วๆนี่ไงเอาถ่ายเลย
ถ่ายไหม
เอา เมื่อกี้พอจะถ่ายไม่ให้ถ่าย ถ่ายปะเนี่ย เอาถ่ายเลย
ถ่าย
ยิ้ม พี่ไม่ต้องยิ้มดิหนูเป็นคนยิ้ม พี่ยิ้มไหมพี่เป็นคนถ่ายอ่ะ
เขาเขิน
อ๋อไม่ต้องเขิน
เท่าไหร่ กี่ขวบแล้วครับกี่ขวบแล้ว
อ่ะ เด็กคนนั้นเหรอ
ไม่ใช่พี่ซื้อม่วงในกี่ขวบแล้ว
เขาโตแล้ว เออขอบคุณรางวัลน้ำใจแม่เอาพัดลมมาตบรางวัลหนูเหรอ แม่
โอ้ยกว่าจะได้พัดลมเนี่ยแม่เขาไปต่อสู้กันมาพักหนึ่งอะ
เออทำบุญกับทางวัดทำบุญกับทางวัด
เราเป็นพี่น้องกัน
ใช่แล้วครับพี่
พี่ในชื่อตุ้มมงนะ
หนูเนี่ยชื่อตุ้มเหม็ง
มีพ่อชื่อเลิงชัย
แม่ชื่อแม่กาวิน
ได้วันนี้พ่อกลับจากมันในในใน
อย่าติดอ่างอย่า
ในเมือง
อย่าติดอ่าง
พ่อมาจากในเมืองนะพ่อมาทีไรนะไม่ค่อยมาหาพวกเราหรอก
อ้าวแล้วพ่อไปหาใครอะครับพี่
พ่อส่วนมากถ้ากลับมาจากในเมืองอ่ะพ่อคอยจะอยู่กับแม่สองต่อสอง
อืม
ไม่รู้ทำอะไรเก็บเสียงจ้อแจ๊จ้อแจ๊
จริงเหรอ
ไปแอบดูพ่อดีกว่า
หนูก็อยากแอบดูเหมือนกัน
แสดงว่าพ่อกับแม่ต้องทำน้องให้เราเลี้ยงอีกแน่เลย
ใช่สองคนนะไม่พอพ่อเคยบอกไว้พ่ออยากได้ลูกผู้หญิง
ล่ะ เรามีน้องสองคนนะผู้ชายทั้งคู่เลย
อ่า
น้องนอนอยู่เอางี้ว่ะเอาน้องไปหาพ่อกับแม่ดีกว่า
เออ
ไป
ไปพี่ ผมเรียนอยู่ชั้นปหนึ่ง เรียนถึงสระอะสระอา วันหนึ่งครูสอนหนูว่าหออาหาหออะหะหออิหิหออึงหึง
นักเรียนก็เลยสงสัย
อ่ะ
หอหนึ่งแล้วมันหายไปไหน คุณครูลุกขึ้นตอบทันใดอีหอที่หายก็คือหอของครู
อ่ะ
นักเรียนจ้าครูต้องลาไปก่อนจะเดือดร้อนเพราะอีหอตัวเดียว
จ้ะ จ้ะ
หอครูแล้วนะแสนใจเหี่ยวหอครูนะแสนใจเหี่ยวครูเก็บไว้เยี่ยวนะนักเรียนเอ่ยไป
หอครูเนี่ยมันแสนจะเหี่ยว ไปไปหาพ่อกับแม่ดีกว่าขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ